ไปโอดิโอกับกทมแล้วทุกคนเชียงใหม่ไม่มีปายแล้วนะฉ่ำปอดเอ็นดูอ่ะ นางน่ารักดูทุกคน ทองยังติดอยู่หน้าผากจ้าทองคำเปลวทองคำเปลวใช่ไหม ยังติดอยู่หน้าผากเธอให้เขารู้ไปว่าเราไปไหนมา นางน่ารักอะไม่มีอายค่ะรุ่นนี้ไม่มีแบบ เนาะ เอ็นดูอะมี FC ไปรับน้องต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปทุกคลิปด้วยค่ะเธอน่ารักมากอ่ะทุกคน ลุคไหนก็ดูดีเนาะไปโอดิโอลุคไหนก็ดูดีไปหมดอ่ะ หนูหน้าสดนะจ๊ะเวลาเจอพี่ FC ไม่ไปงานนี้ไม่เคยแต่งหน้าไม่เคยอะไรค่ะหน้าสดตลอด ยังไงก็สวยยังไงก็ดูดี ไม่ได้จ้ะเขาไปทำบุญทำเบิญมาโอ้ยได้ครบมีครบได้ครบมาใครจะทำอะไรไปโอดิโอนุกธนดลนี่ ยากเดือนหน้ายิ่งบุญใหญ่เด้อจะบอกให้อย่านะทั้งขึ้นเหนือทั้ง เมรุถวายเมรุอีกใครจะทำอะไรนุกปายเนี่ยคิดดีๆเด้อคิดดีๆ
เฮ้ย
ไทยแลนด์ครับ
Welcome to Bangkok
ไทยแลนด์ บังเขาครับ
พี่ปาย
อะไรครับ เอาน้องๆมาจากไหนครับเนี่ย
เอาน้องมารอพี่ปายเลยเฉพาะเลยค่ะ
เรื่องงานเลยเหรอครับ ของไหนอะ มาแล้วเหรอ เปิดแผ่นเลยนะไม่เจอกันนานเนี่ยเปิดแผ่นเลย ครับขอโทษครับ
อะไรพี่ปายแล้วลามส่วนหลงทางด้วยค่ะ
ขอโทษครับ เอาไม่เอาของ
ปารี่เอาของเลยปารี่อย่าลืมของนะปารี่ ปารี่ห้ามลืมของ
เอาใช่งานเขาเหรอ งานเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราไม่อาจจะไม่ได้ไปนะวันนี้นะติดอะไรหรือเปล่า ติดกับเจ้าของงาน
อุ้ยติดเจ้าของงาน
ติดใจเหรอ
ติดเธอไม่ไหว
โอ้ no
ศิลปินรับเชิญ
ใครอ่ะ
นี่ไง
เหมือนรถเราเลยอ่ะ
มอเตอร์น้อย
มอเตอร์น้อย สิ้นหวังแล้ว
ปลายตัวซีเกตฝากความคิดถึงมานะ
ทำไมหน้าเหมือนเธอเลยอ่ะ
มันน่ากลัวมากเลย
ทำไมตกมาตอนนี้ทาลิปสีแดงแล้ว
เราเห็นเธอทาไง เธอจะขายลิปใช่ไหม
ใช่
เราส่งไปแล้ว
ออกแน่นอนเพราะเป็นผีเซนเตอร์ น่ากลัวนะ
ตัวซีเกตฝากความคิดถึงมานะ
ขับไปเลย
อันนั้นไง ใช่ใช่ใช่
มาแต่ อุบล
อุบลเดี๋ยว
ไทยพี่
ไทยพี่เดียว
นะครับ โอ้ยแต่เดี๋ยวพวกนี้ มีดราม่าอีกดิ
มีดราม่าอีกดิ เอาใครไปได้ หนึ่งสอง ตั้งแล้ว
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
Yes sir ไหนเด้อ
ส่งให้ได้ด้วย
โอเค
ส่งให้ได้ด้วย
ขอบคุณครับ
ไม่มี ไอ้ดำ เคี้ยวก่อนลูก เคี้ยวเลย อุ้ยน่าสงสารมากแม่ดูมันเอียงคอดู
ให้เท่ากันรักเท่ากัน
เอาเข้ากัน เอาเวลานี้แหละเอา
มา เอามาให้ฉันทำไม ฉันกินแต่เห็ด
โอ้ยยืนแล้วยืนแล้ว
ยืนยืนยืน
หมายถึงยืนยืน
ยืน
น้ำด้วยอ๋อนั่นด้วย
อ่ะ
เอานี่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงเลยจ้า
แล้วก็
อุ้ยมันเก่งมาก
กระโดด
เก่งกว่าเธออีกนะเนี่ย
ฉันก็กระโดดได้นะยะ
จะงับมือนะเมื่อกี้น่ะหนูเริ่มกลัวแล้ว
ไม่รับ
อุ้ยแม่สงสารหน้าตามันน่าสงสารตลอดเลย
ให้คนนี้ด้วย
อ๋อคนนี้เราต้องกินลูกชิ้นสิ
คนนี้เป็นแพนด้า
ลูกชิ้นเขาต้องได้กินลูกชิ้นนะ
แพนด้ามาแล้ว
กูได้กินลูกเดียวขอรอ
เออ รอตั้งนานให้อันเดียว
อีนี่ยังกินคามาได้เลยแม่ดึงไม้ออกทำไม
นี่คนนี้กินทีเดียว3 ลูก
บ้าสี่
4 ลูกพอเย่ปลายให้
เอาทำไม
ลำเอียง
ไม่ลำเอียงฉันทำดี
ขอบคุณนะคะ
อุ้ยทอง ยอด
สีแรก
ไม่ติด วันนี้ก็คือ
ไม่ได้อะไรเลย
แต่กลับไปจะดีแล้ว
ใช่
ก็สั่งมาแล้วแต่ไม่รู้เอาไว้ไหน
ไม่เอาเขาดอกใหญ่ให้ไอ้ดำ
ดำไหน เออ
เอ้ยน่ารักน่ารักเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
อย่าแย่ง
โอ้ มันกัดมือเธอนะ
แย่งเดี๋ยวเขากัดนะ คนเนี้ย
คืนนะ
เออ คนนี้เขากัดคืนนะ
เอาอย่า
อย่าไปแย่งกันมานี่
นักเลงมากนะเหมือนยายมัมหลกเลย
เฮ้ย
ตัวตรงกลาง
ไม่ได้กัดหมา
ตัวตรงกลางเหมือนยายมัมหลกเลยส่วนฉันหนูคนนั้นอีโทเวิร์ต ไป แล้วส่วนตัวนี้ ยายแพท
ยายแพท
อยู่ได้ทุกสถานการณ์